ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะ ตอนนี้สองหนุ่มทำอะไรกัน อู้ หนุ่มจิกโกครับ อู้ใคร มินอย่าเข้าไปใกล้นะลูก
อย่าเข้าไปใกล้นะลูกนะ
อยู่ตรงนี้ค่ะ
อย่ามาใกล้นะครับไฟมันกระเด็นไปทางนู้นเด้อ
มาทางนี้นะลูก มาทางนี้เดินออกมาอีกค่ะ
เขารู้ โอ้โอเคว่าสั้นรู้เรื่องจังเลย หลบอยู่กับแม่ดานี่
โอ้สองหนุ่มเตรียมทำอะไรกัน
จ้ามองเห็นแสงสีทอง
ลุยงานตอนค่ำนะคะ หนุ่มจิกโก กับเบามืดของเราสมชื่อมืดเลยทำงานตอนมืด
มืดแล้วก็ยังทำอยู่นะ
มืดแล้วก็ยังทำอยู่นะคะ
พระอาทิตย์อีกแล้วพูดให้มันถูกต้องมั่ง
แต่สวยนะนี่ อยู่ตรงนี้สวยมาก เนี่ยแสงอาทิตย์กำลังโอ้
ไม่ใช่พระอาทิตย์
อุ้ยดวงจันทร์ขึ้นแล้วโอ้ยกี่ค่ำแล้วเนี่ยดวงจันทร์เต็มดวงแล้วนะเนี่ย
วันนี้แหละ15 ค่ำค่อยคิดเอานะ
โอ้
เพราะว่าเราไม่มีปฏิทินรู้
ฮะ เนาะเออนี่นะคะ ยามค่ำคืนนะคะพอดีเลย เดือนกำลังจะขึ้นนะคะ
นี่นะคะสิ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าไทยบ้านนะ
นี่ เดือนกำลังขึ้นเลย
โอ้โห
เต็มดวงเลยนะ
สวยมากเลย
แต่ไม่รู้วันนี้น่าจะเป็น
ถ้าอยู่ทุ่งนาพี่ชัยจะสวยกว่านี้นะพี่ชัย
15 ค่ำหรือเปล่าน่าจะใช่นะ
นู่นน่ะ
เพราะเราก็ไม่มีปฏิทินดู
ใช่
อ้าว ดูใครบางคนเตรียมเข้าไปนอนแล้ว เตรียมผ้าแล้ว
นี่นะคะนี่คือพระจันทร์เต็มดวงนะคะ สวยมากเลย ฮะ
อะไร
อ้ายายา
อะไร
อ้า
ตัวอะไรเนี่ย
ยนี่นะ
ตัวอะไรเนี่ย
วันนี้ยังไม่มีคลิปเอ็ดมินน้อยเลย
ตัวอะไรเนี่ยลูก โอ้ย
ไปเถอะไปลูกไปมีคนไทยเฮาไปเถอะไปเฮาบ่อยากเป็นนางเอกในจอหน้าจอเนาะ ไปเมื่อบ้านไปเฮาเมื่อสวนเฮาไป
ใครมีลูกสาวแต่เมื่อไหร่เนาะ
เมื่อบ้านเฮาไป
โอ้ย
ไปเมื่อล่ะ
เมื่อแล้ว
มาอยู่กับเบ๊
บายบายลาก่อน
บ๊ายบายเบ๊ก่อนบ๊ายบายเบ๊ก่อน บ๊ายบาย
ลาก่อน บายบาย บายบายค่ะ
จะไปไหนจะไปไหนบอกเบ๊ยังไปไหนไปอยู่สวน
ค่ะ ไปไหน ไปอยู่สวนกับอะไรนะ
ไปอยู่สวนลุงชัย
กับงัว
กับมัว
ไปอยู่กับแป้งล่ำเหรอ
โอ้ไปอยู่กับแป้งล่ำ
โอ้ไปอยู่กับ ฮะ
มันแป้งล่ำอยู่ห้องเหรอ
เหรอ
แป้งล่ำมีบ้านแล้วนะ
โอ้แอดมินก็มีบ้านแล้วนะ บ้านมินอยู่ไหนอะ อยู่ไหนติ๊กต๊อกติ๊กต๊อก
อยู่ไหน
อ๋ออยู่บ้านแม่ โอ
แม่อยู่ไหน
้ ให้เบ๊ไปอยู่ด้วยไหมให้เบ๊ไปอยู่ด้วยไหม ด้วย
ไปด้วย ทุกวันนี่แหละ
ไม่ใช่เป็นรถไฟมันทำไมออกมา
เอ้ารถปุ๊เป็นอะไร ไปดูดิ รถปุ๊เป็นอะไรไปถามปุ๊ดิไปดูลุงชัยดิ รถปุ๊เป็นอะไรลุงชัย
คุณวิชาคุณวิชาวันนี้สวัสดีค่ะ
ไหนไปดูดิ ไปดูดิรถลุงรถพี่ปุ๊เป็นอะไร
รถมันไม่ได้เกี่ยวกับสวิตช์นี่ไง
มันเป็นอะไร
มันไฟมันไม่ดับนี่
เอ้างง
โอ้พี่กุญแจรถไฟมันมีดับบ่ปุ๊
เออพี่กุญแจ
โอ
เออเนี่ยไฟ้เนี่ย
รถไฟ
มันไม่มีสวิตช์ต่างหากใช่ไหม
มารู้แล้ว
เอางานเข้าแล้ว
ดู
สองไฟ
เราปิดลูกกุญแจ
ปกติตัวนี้เขาน่าจะทำมา
เพราะปกติก็คือปิดกุญแจเอากุญแจออกแล้วก็ปิดรถเข้าไปปุ๊บมันก็สิดับเบิดเลย
อะไรลูก เดี๋ยว
บอก
บอก
ไปทำไมหมาเนี่ย
งงเลย
จัก
อันนี้ระบบไฟ
ตัวนี้บ่ที่ไอ้มิวเว้าไปจอดอยู่อัน เงินปูแล้วเปิดไฟ
แล้วมันไม่ปิดใช่ไหม
เออมันต้องดับนั่นเนี่ย
ไฟเลี้ยนนะบอกไม่ปิดนะปุ๊
ไม่มันอยู่ไฟ
นี่ไฟหลี
หรี่
อ๋อ
ไฟเสริม มันก็ไม่ได้มีสวิตช์อะไรเพิ่มเนี่ย โอ้ย
มันเป็นอะไร
งงว่ะ
ไม่ใช่ต้องได้ไปหาช่างด่วนแล้วบ่
ไหนมืดมาเบิ่งด้วยไอ้มืดครับ
<laughs>
เออ
เออไอ้มืดมาเบิ่ง
เป็นเพราะอะไร
ไหนเมื่อมาดูดิปกติมันถอดกุญแจมันต้องดับหมดเลยนะระบบมันอ่ะ
โอ้ ตามมืดมาดูด่วน
งง
ไม่รู้เลย
เออ
มืดมาดูปุ๊ไป
เมิดมาดูรถนี่นะปุ๊บเป็นไรเนี่ย
โอ้เขารู้เรื่องด้วย ฮะ
งง
มันมีอะไรนะมีก้อนหินเหรอ มันไม่ใช่ลูกไฟไม่ดับ ไฟมันไม่ดับอ่ะ
เออค่อยก็งงนะ
อันนี้ไฟดับกว่า
หืม
นี่ไฟดับกว่า
ไฟดับเหรอโอ้คันนี้ดับใช่ไหมแต่คันนั้นไม่ดับใช่ไหมลูก
ทำไมมัน
โอ
พ่อ้ปูรถมันอะไรไม่ดูเนี่ย
อืม
ทับบนหิน
โอ้ รถเป็นอะไรไม่รู้เนี่ย
ทับบนหิน
โอ้ย
เอองงเว้ยผมไม่เคยเจอ
อ๋อพี่ชัยก็ไม่เคยเจอเคสนี้
ปกติถ้ามันถอดสวิตช์ถอดกุญแจมันต้องดับหมดเลยนะถ้าเราไม่เปิดไฟหรี่
อืม
ดูเลย
มันมีสวิตช์ด้วยเหรอ มันก็ไม่มีนี่ มันก็ไม่ได้มีสวิตช์เสริมด้วยล่ะ งง
งงแล้วตอนนี้ต้องให้มืดมาดูด่วนเลย
อืม
<laughs> ดูช่างน้อยก็ รอลุ้นอยู่ มีน้อยรอลุ้นเลย ว่าเป็นเพราะอะไร
งงตึ๊บ
มึนตืบแอนชัยถึงกับมึนตืบ
ไฟมันไม่ดับไปค่ะ
มันไม่มีสวิตช์แล้ว มันไม่ดับเห็นไหมเนี่ย ไฟมันไม่ดับ ต้องซื้อคันใหม่
<laughs> ต้องซื้อคันใหม่ บอกพี่ปุ๊ไม่ต้องซื้อคันใหม่ลูกไปไหนน่ะ
ใช่ไหม ไปไหนละ เออ
เอาบอกแม่คำโอ้ต้องไปบอกแม่คำใส
โอ
โอ้้ย ต้องไปบอกแม่คำใส
เปรี้ยวเอ้ย
โอ้
เปรี้ยวเอ้ย
บอกแม่คำใสว่าซาน
โอ้ได้ลำ
โอ้มาบอกแม่คำใส
โอ้ท่านี้เหรอ
อืม
อร่อยไหมคะ อร่อยโอ้ยกินด้วยโอ้ยหิวเด้
อืม มืดกำลังมาแล้วตอนนี้
เออมันมีกล่องสวิตช์ด้วย
อืม
นี่ไง กล่องมันอยู่ข้างล่าง
บอกหรือว่าต้องปิดสวิตช์ข้างล่างนั่นบอก
ไม่ใช่อ่ะ อ๋อนี่มันเป็นไฟเหมือนกัน
อืม
ไฟสองข้างล่าง
เราดูผู้รู้มาแล้ว
โอ้แปลกเว้ย
ผู้รู้มาแล้ว
มันมีสวิตช์เหรอเมื่อ วายอยู่ว่ะ
โอ้มี โอ้
สวิตช์มันอยู่ใส่เนี่ย
ต้องให้ผู้รู้
ตัวสีแดงกันบ่ บ่ดาพ่อกดแล้วเนี่ยนะ
ให้คุณแจ
นี่
แจบุญกับเพิ่น
เอา
มันร้อนนะมือนั่นน่ะข่อยเกือบตัวข้างทางพุ่น
เอา วางไหนเนี่ย
มันระบบไฟมันตักมันต่อแล้วไหน
อุ้ย
เอา
ลำโพงไฟข้างหน้าไปขึ้น
มันไม่ยอมปิด
ประตู
ข้างนั่นเหรอ
เป็นเพราะประตูเหรอ โอ้
โอ้ยว่าอยู่
ยรู้แล
โอ้ย้
วโอ้ยปู
เมื่อไหร่
โตะใจหมดเลยโอ้โห
ว่าอยู่
รู้แล้วนะคะเหตุผลคือ
ก็ว่าเป็นสวิตช์ก็อยู่มัน
ประตูปิดไม่สนิทนะไม่น่าไฟมันไม่ปิดนะ
เย
เซนเตอร์
เออ้อะ
แอดมิน
ดี
ไปตกหลุมแห้งกับ
สำเร็จแล้ว
ไม่เป็นไรก็ดีแล้วนะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ค่ะ
เหรอ ตกหลุมไฟเปิดอ่ะ
เย้
อุ้ย เมื่อตอนมันขับไป
<laughs>